Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่อง IF นะฮะแล้วก็ ต้องบอกว่าเหมือนกับบางทีเราช่วงโควิดอะไรเนี่ยก็หลายคนก็หลุดทำ IF ไปเยอะผมก็หลุดไปนานเลยนะฮะเรียกว่าไม่ได้ทำเป็นหลายเดือนเลยนะครับ โอ้อาจจะนานกว่านั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้กลับเข้าสู่ลูปปกติแล้วก็รู้สึกครั้งนี้เนี่ย ไม่ทรมานเลยนะฮะแล้วก็ทำได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับก็เลยอยากจะมา แชร์ tip and trick IF ด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องของ วิถีชีวิตด้วยนะครับ จะชวนคุยเรื่องออกกำลังกายนิดหน่อยนะฮะ คุยเรื่อง IF ก่อนนะฮะตอนนี้ผมก็พยายามจะหาสูตรนะที่แบบทำแล้วมันจะค่อนข้างจะยั่งยืนใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ถ้าตอนนี้เนี่ย work สุดสำหรับผมเนี่ยก็คือทานมื้อเย็นนะครับ1มื้อนะฮะ แต่การทานมื้อเย็น1มื้อเนี่ยสำคัญมากเลยก็คือว่าโปรตีนเนี่ยจะต้องถึงจริงเพราะว่า ถ้าเกิดว่าโปรตีนไม่ถึงเนี่ยนะครับวันรุ่งขึ้นหิวแน่นอนนะคือตื่นเช้ามาก็หิวแล้วนะฮะ แล้วก็การกินโปรตีนให้ถึงเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังต้องใช้โปรตีนผงอยู่นะฮะแต่ว่าเอาเป็น plant based นะฮะก็พยายามจะดูแลเรื่องนั้นด้วย คือมันยากมากที่จะกินโปรตีนให้ถึงโดยกินแต่อาหารอย่างเดียวนะครับทีนี้ประเภทของอาหารก็น่าสนใจคือ จะแบ่งเป็นแบบนี้นะฮะคือผมพบแล้วว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการทำ IF เนี่ยนะถ้าเราต้องการที่จะดูแลเรื่องรูปร่างน้ำหนักไปด้วยเนี่ย คือวันที่กินให้ฟิตใช้คำนี้แล้วกันนะคือกินให้แบบฟิตมากๆเนี่ยนะ ก็เอาให้มันฟิตมากไปเลยคือแบบเต็มที่เลยนะฮะอกไก่นะฮะผักต้มอะไรแบบนี้ นะฮะน้ำผักปั่นนะฮะเพื่อที่เราจะได้เก็บโควต้าไว้สำหรับ วันที่เราอยากจะกินเยอะหน่อยหรือว่ากินอาหารที่ไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ผลไม้เนี่ยน้ำตาลเยอะนะคือตอนนี้ผมตัดผลไม้ออกจากการไดเอทไปเลยปกติผมกินผลไม้เยอะมากแล้วก็เพิ่งว่ารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผลไม้นี่มันมีทั้งน้ำตาลแล้วมีแป้งด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตัดออกไปเลยเอาผลไม้เนี่ยเอาไปดื่มเป็นไวน์ดีกว่านะฮะคือไวน์นี่ก็เป็นแคลอรี่ที่แย่มากนะแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นแคลอรี่ที่แย่มากแต่ว่าเพื่อความบันเทิงของชีวิตนะครับก็ดื่มบ้างนะถ้ามื้อไหนจะทานแบบจะดื่มไวน์จะออกไปดินเนอร์หรือจะกินข้าวที่แบบ เยอะหน่อยเนี่ยนะ คือก่อนหน้านั้นต้องมีการเตรียมตัวมาก็คือต้องกินแบบฟิตๆมานะฮะหรือไม่ก็ชดเชยเอานะฮะแต่กินเผื่อไว้ก่อนนะคือมื้อไหนที่รู้สึกแบบไม่ได้โหยมากไม่ได้อะไรมากเนี่ยแนะนำว่าให้ทานแบบฟิตมากๆไปเลยนะฮะคือแบบถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะกินอะไรอร่อยขนาดนั้นรู้สึกว่ากินให้มันแบบเหมือนกับ ผ่านไป1วันเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลุยแบบเต็มที่ไปเลยนะฮะให้ไปแบบแนวอกไก่ไข่ขาวต้มอะไรพวกนั้นไปเลยเพื่อที่เราจะได้เก็บโควต้าไว้ได้นะนี่ผมทำแบบสายกลางนะคือไม่เอาแบบคือมันจะมีบางคนที่เขาแบบฟิตสุดๆทุกวันต้องอาหารดีหมดเนี่ยก็พวกนั้นเขาก็จะอีกแบบนึงแต่ว่าผมก็อยากจะมีความบันเทิงในชีวิตบ้างนะฮะ อันนี้คือวันธรรมดาวันธรรมดาความดีของ IF ในวันธรรมดาก็คือว่าตอนกลางวันเราทำงานใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะหิวอยู่แล้วนะเพราะมันมีอะไรให้ทำตลอดนะฮะเที่ยงเทิงอะไรก็ต้องทำงานอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนมันก็ผ่านไปอ่ะก็คือทำงานไปเดี๋ยวแป๊บๆก็ตอนเย็นแล้วนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะฮะดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวจริงๆนะ เที่ยงสมมติหิวมากนะฮะลองดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งช่วยนะครับสำหรับผมนะช่วยเลยแหละ นะกาแฟดำนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็ทานอาหารให้พอจริงๆวันธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกว่าอาหารมื้อที่ทานมื้อเดียวเนี่ยนะตอนเย็นเนี่ยสำคัญมากคือมันต้องทุกอย่างต้องถึงหมดนะฮะสารอาหารต้องถึงโปรตีนสำคัญที่สุดต้องถึงนะฮะต้องเพียงพอแล้วกันนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะโหยวันรุ่งขึ้นแน่นอนเลยนะฮะแต่มันก็จะมีบางวันนะที่ผมจะทานอาหารเที่ยงหรือบางทีอาจทานอาหารเช้าด้วยซ้ำก็คือวันที่แบบ ต้องใช้พลังงานเยอะมากๆเช่น มันจะมีบางวันนะครับเช้าประชุม แบบ2อัน สอนอันหนึ่งนะฮะภายในตอนเช้าเนี่ยนะ บ่ายมีสอนอีก3ชั่วโมงตอนเย็นมีประชุมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบเนี้ยผมจะทานอาหารเยอะหน่อยถ้าเป็นวันลักษณะนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีบ่อยมากนะคือวันที่มันต้องใช้แบบ active ทั้งวันเลยคือไม่มีช่วงแบบอยู่คนเดียวเลยอ่ะคือเหมือนกับต้องอยู่ทุกกับคนอื่นแล้วก็ต้อง active ด้วยเนี่ยนะฮะเช่นต้องสอนหนังสือหรือว่าต้องบรรยายต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทานเยอะหน่อยไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ พยายามไม่ทานมื้อเช้าคือไม่ทานตอนเช้าคือเริ่มกินมื้อแรกเที่ยงๆนะฮะจะได้เป็น IF อย่างน้อยที่สุดก็เป็น 16-8 อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะซีเรียสน้อยหน่อยแต่ทุกมื้อพยายามนึกถึงโปรตีน นะฮะคือไม่ต้องห่วงแป้งเนี่ยยังไงเรากินอยู่แล้วคือหมายถึงว่าต่อให้คุณพยายามไม่กินมันก็ต้องกินบ้างอยู่แล้วเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างเนี่ยสมมติจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แน่นอนเส้นเนี่ยต้องพยายามไม่กินอยู่แล้วใช่ไหมเป็นเกาเหลาแต่เกาเหลาก็ต้องระวังอีกเพราะว่าลูกชิ้นมีแป้งเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงลูกชิ้นถ้าเป็นไปได้นะครับก็กินเกาเหลาอย่างอื่นแทนแล้วก็สูตรผมชอบกินถั่วงอกก็สบายไปมันถั่วงอกเหมือนเส้นนะฮะ อีกอันนึงในก๋วยเตี๋ยวต้องระวังน้ำตาลนะก๋วยเตี๋ยวน้ำตาลเยอะมากนะครับก็เป็นไปได้ก็ปรุงเองนะครับก็จะได้เขารู้ว่าจะยังไงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ ถ้ามันรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นจริงๆหรือว่าอยากกินขนมจริงๆก็กินขนมได้นะครับ หรือถ้าผมแนะนำนะครับเดี๋ยวนี้ขนมพวกคีโตขนมผอมๆอ่ะ มันอร่อยขึ้นเยอะโดยเฉพาะบราวนี่นะฮะบราวนี่อร่อยขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมากโอ้สมัยก่อนแบบ ไม่กินก็ได้อ่ะคือแบบกินเข้าไปแล้วแบบโหถ้าเกิดรสชาติแบบนี้อยู่เฉยๆดีกว่านะฮะขนมพวกนี้มีติดตัวไว้ก็ดีหมายถึงว่าบางทีเราจะอยากกินใช่ไหมแบบว่า แบบ อยากกินอะไรหวานๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรที่มันรู้สึกเป็นขนมอ่ะก็เอาขนมพวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็ผมก็จะชอบซื้อไอ้พวก ไอ้ ของซ่าๆที่มัน0แคลอรี่นะที่ไม่ใช่น้ำอัดลมนะเป็นพวกแบบโซดาอัดอะไรเงี้ยนะฮะก็ ติดตู้เย็นไว้บางทีมันเหนื่อยๆก็อยากทานนะฮะผมว่าเคล็ดลับสำคัญที่ผมเจอตัวเองก็คือว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวเด็ดขาดหิวมากอ่ะอย่าปล่อยเพราะว่า ถ้าหิวมากเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะตะบะแตกมันจะ control อะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น เราต้องรู้ว่าตอนนี้ต้องถึงเวลากินต้องกิน นะฮะเราก็ต้อง กินแบบโดยที่ยังไม่หิวมากเพราะหิวมากสติจะหลุดมากๆนะฮะ แล้วเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็เลือกนะคือไม่ต้องถึงขนาดว่าโอ้โหจะต้องกินแบบอกไก่ทุกมื้ออะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่ได้จะไปประกวดอะไรแบบนี้ผมว่าเอาชีวิตที่มันแบบทำได้ทุกวันดีกว่านะอยู่ข้างนอกก็ดูครับอย่างที่บอกว่า ลองโฟกัสไปที่โปรตีนเพราะว่ายังไงแป้งเนี่ยเรากินอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะ โฟกัสไปที่ว่าจะทานมื้อไหนที่เป็นโปรตีนเยอะเช่นถ้าสมมติว่าอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอาจจะเป็นอันที่ทานบ่อยนะฮะก็สั่งเป็นเกาเหลาใส่ถั่วงอกแทน ถ้าคนกินถั่วงอกได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทานอาหารรสให้มันจืดลงนะครับค่อยๆปรับก็ได้นะฮะเพราะว่าอาหารรสที่จืดลงเนี่ยนะ มันดีหลายอย่างนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงต่างๆพวกนี้เนี่ย เรามีแนวโน้มจะกิน เครื่องปรุงพวกโซเดียมอะไรเนี่ยเยอะเกินไปอยู่แล้ว นะครับเยอะเกินไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ลดบ้างก็ได้นะฮะ ออกกำลังกายก็สำคัญเนาะช่วงนี้เนี่ยผมมาฟิตเนสอาทิตย์ละ3วันนะฮะยกเวท ครั้งละชั่วโมงครึ่งเพราะว่าช่วงโควิดนี่คือเกเรมาก <laughs> ไม่ได้ไปฟิตเนสเท่าไหร่นะไปน้อยอ่ะแล้วก็ยกอะไรไม่รู้เอาไอ้แอะแบบ ไม่ได้ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะฮะก็เลยต้องกลับมาฟิตเพราะว่ารู้สึกว่าการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันการบาดเจ็บได้ดีนะครับ แล้วก็วันที่เหลือก็เดินมั่งวิ่งมั่งอะไรแล้วแต่จะมีพลังไหวนะฮะคือก็ไม่อยากจะไปแบบกดดันตัวเองมากจนเกินไปอาทิตย์นึงให้ออกกำลังกายสัก4ครั้งผมว่าโอเคละ นะฮะ 4-5 ครั้งอะได้5ครั้งก็ดีนะฮะ อีกอันนึงที่ช่วยมากเลยช่วงนี้ก็คือผมกลับมาใช้ไอ้ที่นั่งสมาธิที่ชื่อมิวส์ไม่แน่ใจใครจำได้ป่ะผมเคยรีวิวนะฮะที่มันใส่หัวแล้วก็นั่งสมาธิไปด้วยตอนนี้นั่งติดกันมาได้2อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แล้วนะฮะก็รู้สึกดีนะฮะดูวันนั่งวันละสัก10นาที15นาทีอะไรเงี้ยวันไหนมีแรงก็กดไป20นาทีนะฮะ ก็โอเคนะฮะก็รู้สึกว่าจิตใจมันก็สงบขึ้นแล้วก็ ช่วงนี้มันก็มีเรื่องเครียดเหรียญก็ลงไอ้ทุนก็ลง ธุรกิจอะไรก็เงินก็เฟ้ออะไรไปหมดเนี่ยนะฮะทุกอย่าง ข้างที่เราต้องใช้เงินขึ้นหมด <laughs> ข้างต้องซื้อขึ้นหมดข้างที่เป็นสินทรัพย์ลงหมดอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าความเครียดมันก็แยกออกจากเราได้ดีขึ้นพอเรากินดีนอนดีออกกำลังกายดีนั่งสมาธิด้วยนะฮะก็ดีแล้วก็ผมก็วันไหนไปปาร์ตี้ก็ enjoy ก็ดื่มไวน์อะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือ ก็ให้รู้ว่าวันนี้ก็จะปาร์ตี้ก็ดื่มไวน์ไปแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ค่อยกลับมากินแบบฟิตๆใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ามันก็เป็นชีวิตที่ ตอนนี้รู้สึกโอเคนะฮะรู้สึกว่าสูตรนี้ใช้ได้ นะครับแล้ว ก็ชวนคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะมันก็มีเทคนิคนิดหน่อยอันหนึ่งก็คือว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาหารทำเองอ่ะดีสุด อันนี้คือของจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามื้อไหนที่พอจะทำอาหารเองได้นะครับก็เลือกทำเองดีที่สุดจริงๆเพราะว่าเรารู้ทุกอย่างเลยว่าเราใส่อะไรลงไปในนั้นบ้างนะครับ แล้วก็ จริงๆนะถ้าเกิดว่าใครแบบชอบแบบอยากกินขนมจริงๆนะมันมีสูตรอันนึงที่ผมทำกินแล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยทำให้หายขนมหายอยากไปเยอะเลยนะฮะ เอากล้วยอ่ะนะครับ กล้วยอะไรก็ได้นะกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าก็ได้ที่มันสุกนิดนึงนะครับเพราะกล้วยมันหวานอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันก็มีความเป็นแป้งๆอยู่นะฮะเอากล้วยเอาไข่นะฮะกล้วยหอมหนึ่งลูกไข่ ฟองหนึ่งแล้วก็ข้าวโอ๊ตที่เป็นผงๆอ่ะผสมกันนะครับอัตราส่วนลองไปค้นในเน็ตได้นะฮะสูตรแบบ healthy pancake แล้วมันก็ออกมาเป็นแพนเค้กซึ่งหวานด้วยเพราะว่ามันหวานจากกล้วย นะก็กินไปก็มันก็มีแป้งมีน้ำตาลแหละแต่มันก็ยังมาจากธรรมชาติก็ยังโอเคนิดหนึ่งนะฮะ ก็พวกนี้ลองทำเองกินได้ด้วยนะฮะ ผมว่าพอเราเริ่มโฟกัสไปที่พวกนี้มากขึ้นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าชีวิตมีพลังมากขึ้น ผมว่าจะใช้คำว่ารู้สึกเด็กลงได้เลยด้วยซ้ำนะฮะในเชิงของแง่ของพลังนั้นหน้ามันไม่ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าพลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันร่างกายมันมี energy มากขึ้นนะก็อยากลองชวนดูว่า ใครที่หลุดไปนะช่วงโควิดหนักๆช่วงที่ work from home หนักๆเนี่ยลองกลับมาฟิตอีกสักรอบแล้วผมว่าจะรู้สึกดีมากๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.